ตอนนี้ก็ ทอดหน่อไม้ซ้อมนะทุกคนเลยมันเซอร์มันเซอร์คู่ไม่ได้ละ มานมานโพดมานี่นี่ โอ้พอดีแซ่บ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนเนอะมื้อนี้ก็พบคอยซองบุญมาสาวผู้ไทย มื้อนี้คอยกะสิไปไห้ผู้แหละเห็นพ่อเว้าว่าหน่อไม้อ้อว่ะเห็นหน่อไม้หลายแล้วก็เลยเฮอไปหาเนาะถ้าเบิ่งว่าสิมีคนหาก่อนบ่เพราะว่าหายก็คือแคมทางเนาะ เพิ่นเว้าเฮอไปหา ตอนนี้ซุมเฮากำลังจะไปหาเนาะมื้อนี้ก็สิซนสาวมุกกับสาวซุกไปนำถ้าเบิ่งซุมเพิ่นสิไปนำบ่เห็นสาวซุกได้สิไปนำสาวมุกสิยังมีฮูบางทีก็เพิ่นท่ากินอยู่เฮือนทุกคนเลย ตอนนี้ก็ซุมเฮาสองคนก็กำลังสิไปเนาะทุกคนปะ เสมเสมน้าสาว
ขนาดกูก็ยังไม่อยากขี่แล้วรถขนาดมึงขี่ข้างกูเลย มันมันมันเออแม้ว่ารถมันแห้งกันนี่
ค่ะทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะ จอดรถไว้อยู่เนื้อหน้าเขานี่
หอดหน้ามีหอดไห้มีหอดไห้
เออ ฮอดฮอดหน้าได้ยังมีฮอดไหน ยังไม่เคยมาจักเธอก็ต้อง ไปตามที่เขาบอกนี่แหละ นำเข้าไป สิหลงทางบ่เนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่คนไม่เคยไปทั้งหมด ในผ่านผ่านหยางกะ ทางผ่านไปหน้าได้ซะ
ทางพาไปไหนใจเฮานะทุกคน
<laughs>
ไปเฮอได้เนาะ เออนะอันอันนั้นแม่นบ่
จักเขาว่า ค่อยไปก็เห็นได้
อันนั้นแล้ว
ยางอ้อมไปอ้อมมาทุกคนเลย ที่จริงเข้าทางอันตรงเมื่อกี้นี้นะก็แล้วแล้วเนาะ ตรงมาเลยยังเป็น เจ้าของหน้ากะ บอกเธออ้อมอีกละ ตัวเริ่มมึง
ว้าวอาประตูเบียนหัวจะ
มันยังมีฮอด มึงกลัวสายสูตรโลด
รอดละ มีรอดเจอไปไม่ได้นะ ได้บ่ได้มึง ตัวเยอะซ้ำนะ เสื้อสีขาวอีก
ฮาวิโรดแล้วนะทุกคนเนาะ ใส่สุดความบลึมลงใช่ปะ เรียบร้อย มึง
เออคนเท
โอ้ โอ้คือเหิงแท้ อันนี้บ่
ที่รอ
จักเลย ยังยังเข้าไปอีกโอ้ยุ่งทุกคนเอ้ยเข้ามาแล้วก็ หลุมยุ่งลุ่ม คือซีเมนต์แบบนี้แล้วมึงนะคะนะดูข้างในกับ ข้างในก็เป็นตัวถางกันเด้นะคะ
โอ้โอ้เออน่ากลัวทำไมเนี่ย
มาฮอตแล้วทุกคนเลย คือซีเมนต์ตัวนี้ละ โอ้ย ยุ่งยุ่งยุ่ง
ไว้เสื้อพวกยังมีบัฟสามโล
อืม คือซีเมนต์ เห็นเว้าอยู่ได้ว่าถ้าเขามาบักไว้เลย หอดก่อนเอาไม้แล้วทุกคนเลย เอ้ยคอยเห็นก่อนเอาไม้ มาเบิ่งน้ำเดียวว่าสิได้สำเริจมื้อนี้ เธอก่อนนี่กะว่าได้น้อยได้พอได้กินได้ไปหาอยู่ทุ่งนานะ แถวนี้ก็ยังไม่เคยมาจากเธอ
มันก็ยุ่งเนาะ คือมีเอามีดเฮอวะ
นะไม่ถึง
<laughs> นะอันนั้นก็
เนี่ยซื้อเลยละนี่นี่ โคตรเลย
โอ๊ย
เอา อ่าทุกคนนี่
นะอุ้ยแหนงก็มีเนาะ
มันมันมานี่นะ นั่นเองมันนะ
อย่าลงนะ
<laughs> มันมันทุกคนเลย นี่ มีแต่อันงามๆ
น่ะอยู่แต่ผีทุกคนเลยอยู่เนอร์ทุกคนเอ้ย
เอาเรียกได้อยู่เนอะสโน
ว้ายนี่
นี่ตัวนี้ก็
เขายังมีหูจักทุกคนเลยกันค่ะหูจักเถอะ ไม่ได้กินซ้ำ
เฮามาเฮามาสายสำนี้น่ะ ไม่ทันเขาดอก ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเกาะที่สองเนาะ อืมได้หลายเติบไปก่อนนึงนะคะ จนจะพ่อแกงพวกละคันกินผู้เดียวสองคนเจอเพราะว่า แหนงใหญ่ทุกคนเลย มีแต่อันเยอะๆได้ไม่มีอันน้อยเลย ขนาดมันขึ้นใหม่ๆนี่กันยังใหญ่นะ ว่าว่าอันโอกาสหน้าจะมาหาอีกประมาณที่หน้าที่ถือ โอกาสหน้ามาที่หน้าที่ถือว่าจะมาหาก็ยังไม่ทันเขาดอกบันนี้เสือ เขาหูน่ะมีเหลอ เขามาหาก่อนจุค่อย ตัวนี้เป็นป่ายทุกคนเลยนะ น่าจะเป็นป่ายแต่โตดมาแหละเพราะว่าเออนี่ขาวครึ่งนึงเลย แบบนี้นะอ่อนอ่อนแกงกินกระแซบ <laughs> เน่ได้แต่ตัวตัวนี้ก็ เนี่ยตัวนี้นะ เอาช่วย โอ้ทุกคนเลย
ฮักเอาได้บ้าน
หาเอาได้ละ นี่
มีจักอัน
สองอันเออเออ แต่ว่าอันเทคโนโลยีบนนี้ โอ้ทุกคนเลย สองอันละ ตัวนั้นก็ เออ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  คำมีไซส์เสมก็มีสบิได้ ตัวนี้นะ เพราะว่ามันยังสะเออมันยังสั้นอยู่ทุกคนเอ้ย ต้องใส่ ต้องมันยังสั้นอยู่ต้องใส่มีดใส่เสมนะ เออละ ค่อยมาแต่ฝั่งนั้นนะเห็นมาฝั่งนี้แล้วก็มีเห็นละ โอ้โห บูป่าบูดง
โคตรตัว
ตัวนี้ก็เอาแหนงหนูทุกคนเลย บ้านคอยเอิญตะโตดน้อยมัน บัดอื่นก็น่าจะเอิญไม่คือเดียวดอกเฮาเป็นคนแปลงงู
โอ้
หลายอยู่ทุกคนเอ้ย อ้าว
ไก่ก็ต้องซับนะ
ได้ได้ปลายมัน เนี่ยไปซื้อเลยนะ แต่ก็นะตอนค่อยไปหาทำอิฐทำบ่อนะตั้งแต่แถวๆหน้าค่อยนะ สำนี้นะถือว่าเยอะสุด ห้องกิ๊กๆเลยได้สำนี้นะ แต่ว่ามามีถือว่าแบบอืมหมานคักทุกคนเลย เพราะว่ามีแต่อัน ใหญ่ๆใหญ่ๆทั้งเบิด
อันมันหากันไม่ออกนี่
มันกับผมออกใหม่ๆก็มีทุกคนเลย ทุกคนเลย แต่ว่าอันนี้นะเพิ่นฮักแล้วตอนนี้เพิ่นยังไม่ได้ฮักนี่ ตัวนี้ก็นี่ ข้างในนี่ โอ้ยังหลายอันอยู่เลยทุกคนเลย น้อยๆสำนี้เราก็เอาได้นี่เอาบองมัน ใบเอาบองมัน โอ้ทุกคนเราก็เห็นแล้วทั้งคู่นี่ ก็เห็นอีกละ เนี่ยน้อยมันทุกคนเลย โอ้พอดีแซ่บ เออ โอ้หน้าปักทุกคนเลย กอน้อยนี่เขาได้สามอันทุกคนเลย ได้ ได้แยกทางกับสตูแล้วเนาะคนไปทางผู้คนมาทางพี่ เออเนื้อหลายเติบมาได้ทุกคนเอ้ย ตัวนี้ โมนเด้หามันนี่นะ อันนี้ยังน้อยอยู่ เอาเขาเดียวนี่ ไปเจอละ ทุกคน <laughs> สาวสู้กับเสือบ็อกเซอร์ละ
เต็มกับมือทุกคนเลย
แล้วทุกคนเอ้ยเลาะไปทางเลิกก็เห็นกอเลิกกอนั้น กอเลิกก็ได้ มานี่ลีมันนี่นะ คนหักแล้วบ่ อึบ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  มาทุกคนเอ้ยนี่ ก็เห็นนี่แหละทุกคนเอ้ยนี่ ก่อนนี่นะนะฮะ ป้าดทุกคนเอ้ย นี่ กำลัง พี่เฮามาเอาหน่อไม้เนาะก่อนทุกคน <laughs> เบิ่งจากกันเฮาเบิ่งย้อนละ อ่าเอาได้ละ ใหญ่เติบทุกคนเอ้ยนี่ อ้วนอ้วน
น่ะอันนั้นเอาแน่
เลยนะบ่ โอ้ โอ้ก้อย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 ทุกคนเอ้ยเจ็บเลย โอ้ หอเลยทุกคนเลย นะทางพุ้นบ่ สตูไปหลบไปทางพุ้นทุกคนเลย คอยสิลงมาเบิ่งมองนี่ ซื้อลมนี่ เอาแล้วบ่ โอ้ โหทุกคนเลย นี่ แดงน้อยมัน ตื้มเดียว เดี๋ยวสิเลาะไปมองนั้นนะทุกคนเนาะ โอ้ยังหลายก่อเลยทุกคนมื้อนี้นะ ถ้าเบิ่งมันสิออกคือเดียวบ่ทางพุ่นก็ถ้าออกคือเดียวซื้อได้หลายแล้วมื้อนี้นะทุกคนเอ้ย น่ะค่อยๆเห็นแล้วทางพุ่น ทุกคนเอ้ย ย่างมาทางนี้ก็เห็นอีกละ นี่ ป๊าด โอ้นี่นี่นี่ทุกคน นี่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาหาน้ำเดียวเด้อ มาหาหน่อไม้น้ำเดียวเด้อ ม้วนเธอได้เดี๋ยวนี้เด้อคอยได้ นี่เต็มกำมือละ ม้วนให้ทุกคนมานี่ นี่ ก่อนหน่อไม้นะ นี่หน่อไม้นี่ ป้าดทุกคนเลยสะอ่อนได้ค่อยเสอะ นี่ ทางพี่ก็เห็นนี่แล้วทุกคนเลย นี่ ย่างไปทางเลิกก็เห็นมันนี่นะ โอ้ยบุดงบุเราสมกับมาหาไก่อยู่ทุกคนเลย นะทางพุ้นก็เห็นอีแล้วทุกคนเลย ก่อทางพุ้นก็คอยเห็นอีละ ทุกคนเลย อึ๊บ อ่ะ เอาเลยต้องใช้เสียมตัวนี้ มาลองเอามือเอามือก่อน โอ้โอ้ <laughs> สตุ้ยหาแล้วก็มากองไว้แล้วทุกคนเลยเอามา เอามาไม่ได้ละ เดี๋ยวเสียคุไปเจอก่อน นี่ จังพ่อแล้วเพิ่นจึงเอิ้นไปเอานะ เวลาเติบนี่
ที่เลย
มันยุ่งมันยากก็ได้เนาะ
อืมเดือ
นี่ทุกคนเอาสตุ้ยเพิ่นเอามาทางคุณ
อามาไม่ได้ทุกคนเอ้ยจะสบุญไปลาดเอา
นี่
น่ะ
อย่าเต็มคู่เลยทุกคน พอดีแซ่บอ่อนอยู่เนาะมันไม่มีอันแข็ง คือเราฝนตกห่ำฮะ ได้
มันเต็มคุแล้วทุกคนเลยได้เฮ็ดนะมีเอา
ได้ซ้อมเอาแล้ววันนี้เต็มคู่ทุกคนเลย นี่ เต็มคู่แล้ว ยังคอยเห็นอยู่ด้วยยังหามีโถอยู่นี่ คิดว่ามันออกมีหลายเอาเลยเอามาแต่คู่เดียว ปกติหานะไม่ได้เอาเครื่องคู่ซ้ำแต่ว่ามื้อนี้มันออกหลายทุกคนเลย กำลังพี่เอาไปเอาโรงใหญ่ทุกคนเลย ข้างในปะ
ชีวิตสู้กลับทุกคนเอ้ย
นี่นี่นี่ อันนี้แล้วเพิ่นเอาไปเอานะดงใหญ่ทุกคนเลย
คุกกับไม่ทุกคนเลย
นี่ ข้างในพวกก็มีทุกคนเลย โอ้ ว้าทุกคน นี่ พอจนเอาฮักป้าฮักป้าทุกคนคู่หิ้วไม่ได้แล้วมันหนัก ไว้อยู่เนาะผู้ ปาดข้างในทุกคนเอ้ย นี่ หน่อไม้ทางเหมือนในข้างในพูนะ นี่ก็ซ่อมแล้วทุกคนแต่ว่ายังเต็มคือเก่า ตอนนี้ไล่ต่อไปกะ หาสะถุงดาบนี่เลยบันนี้ เดี๋ยวสิโลหาตื่มทุกคนเลยเพราะว่าเขายังคอยเห็นอยู่โดนเร็วเห็นอยู่แถวๆนั้นกะ หาสะถุงนี่แล้วก็เมื่อมันนะกะ เลยพาเดียวมาเลาะตื้ม เราหาเสื้อกระทงตื้ม เพราะว่าเร็วมากนะพี่กับทุกคนเอ้ยยังเห็นอยู่เนาะไหมนะยังหลายอยู่ ก็เลยแบบว่าเอาซะ กระเทิน ซีเมอร์ซีเมอร์ซีเอาไปเอาคู่มาเอาไม่กะ มันก็ไม่ได้เคิร์ฟไปเลยทุกคนเลยฮบุเข้ามาหัวในพี่เรา ก็เลยแบบว่าเออทำมื้อหน้ายังมาหาไม่หาเอาเสื้อธงนี่เต็มธงนี่เมื่อมื้อหน้าจึงมาหาไม่ทุกคนเลย เดี๋ยวเราเอาหน่อไม้กันแล้วทุกคนเนาะ ตอนนี้ซุมเฮากับกำลังเลาะเมินทุกคน
เราเมอเมอหรือ
เลาะเมอแหละเมอลีนี่แหละ เยอะอันเมื่อนี่กะไปหาสมุกอยู่หน้าแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นมีอยู่เฮิรนซ้ำเยอะมันกินน้ำมันนะก็เลย เอาไปแกงอยู่หน้าเพิ่นทุกคนเอ้ย แบ่งไปแกงอยู่หน้าเพิ่นไปกินน้ำเดียวอยู่หน้าสมุกเลยทุกคนเอ้ย
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน ผู้เลิเฮามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย